วันนี้เรามาพูดถึงโครงสร้าง DNA กัน ถ้าคุณคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดดิ่ง แต่ก่อนเราไปเริ่ม อย่าลืมกินน้ำ ถ้าคุณมีน้ำแบบไหน ไปกินซะ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว ไปกินกันครับ
ไปเจอกัน งำงำกุ๊ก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 
แล้วก็ไปดูคลิปกันเลยครับ Let's go สวัสดีครับขอต้อนรับสู่รายการพิเศษของผมนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงโครงสร้าง DNA กัน และอยู่ผม เจ้าซ่า มาอย่างสวยวันนี้ คลิปนี้ ส่งงานครูครับ โอเคนะครับ ไปเริ่มกันเลยนะครับผม โดยเราจะเริ่มจากชื่อเต็มๆของ DNA กันนะครับ DNA นะครับ ชื่อเต็มๆของมันคือ deoxyribonucleic acid นั่นเอง โดยโครงสร้างของ DNA นะครับ ประกอบไปด้วยโพลีนิวคลีโอไทด์2สายนะครับ เป็นเกลียวคู่เวียนขวาตามเข็มนาฬิกานั่นเองนะครับผม เรียกว่า double helix โดย ทิศทางของสายทั้งสองครับ มีทิศทางที่สลับกันนั่นเอง ก็คือมีทิศทางที่ตรงข้ามกันนะครับ ฝั่งหนึ่งก็จะเป็น5 prime ไป3 prime นะครับ อีกฝั่งหนึ่งเป็น3 prime ไป5 prime นั่นเอง DNA นะครับ เป็นกรดนิวคลีอิกนะครับ ซึ่งเป็นโพลิเมอร์สายยาวนะครับผมประกอบไปด้วยหน่วยย่อยหรือโมโนเมอร์ที่เรียกว่านิวคลีโอไทด์ ย้ำนะครับนิวคลีโอไทด์ โดย 1 โมเลกุลของนิวคลีโอไทด์นะครับ ประกอบไปด้วย 3 ส่วนด้วยกันนะครับผมได้แก่ 1 นะครับ หมู่ฟอสเฟตนะครับ 2 น้ำตาลเพนโทสภาษาอังกฤษครับ pentose ผมขอโทษครับครู คือไอ้น้ำตาลเพนโทสน่ะมีอันนั้นคือน้ำตาลชื่อของมันนะครับ มีชื่อน้ำตาลของมันนั่นก็คือดีออกซีไรโบสนั่นเองครับ ภาษาอังกฤษนะ deoxyribose โอเคนะครับ โอเค เป็นคลิปต่อครับผมครับ 3 ครับ nitrogenous base นั่นเอง ต่อมาครับ เบสในแต่ละสายของ DNA นะครับ เป็นเบสคู่สมนะครับผม จะยึดกันด้วยพันธะไฮโดรเจน H bond โดย A 2พันธะคู่กับ T และ C 3พันธะคู่กับ G นั่นเองนะครับผม คล้ายๆขั้นบันไดนั่นเอง แล้วก็นิวคลีโอไทด์ในแต่ละโมเลกุลนะครับ จะเชื่อมต่อกันด้วยพันธะ ฟอสโฟไดเอสเทอร์หรือ phosphodiester bond นั่นเองนะครับผม ท่านผู้ชมครับเข้าสู่โค้งสุดท้ายวิธีสุดท้ายช่วงสุดท้ายวิธีสุดท้ายช่วงสุดท้ายของรายการเรารายการพิเศษแล้วนะครับนั่นคือช่วงสรุปโครงสร้างของ DNA นั่นเองนะครับผม Let's go DNA นะครับประกอบไปด้วยโพลีนิวคลีโอไทด์2สายนะครับผมพันกันคล้ายขั้นบันได เวียนขวานะครับ เรียกว่า double helix นั่นเอง ทิศทางของสายทั้งสองนะครับ มีทิศทางที่สลับกันนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ฝั่งหนึ่งอาจจะเป็น5 prime ไป3 prime อีกฝั่งก็จะเป็น3 prime ไป5 prime หรืออาจจะเป็นสลับฝั่งกันก็ได้นะครับ ซ้ายขวาขวาซ้ายก็ได้นะครับ ในแต่ละสายของ DNA ครับ ประกอบไปด้วยนิวคลีโอไทด์ หลายโมเลกุลนะครับ เกาะกันโดยมี deoxyribose sugar นะครับ และ phosphate group เป็นแกนหรือหมู่ฟอสเฟตนั่นเอง ต่อมาครับเบสนะครับก็จะจับคู่ อยู่กันด้านในนะครับทำมุมตั้งฉากกับแกนโดยอาศัย แรงยึดเหนี่ยวของพันธะไฮโดรเจน H-bond เนี่ย อาศัยกันนะครับ โดย A 2พันธะคู่กับ T นะครับ แล้วก็ C 3พันธะคู่กับ G หรือเบสจับกับเบสนั่นเองคล้ายขั้นบันได ข้อสุดท้ายครับ 1รอบสายของรอบสายเกลียวยาว 34 อาร์มสตรองเนี่ย มีเส้นผ่าศูนย์กลาง 20 อาร์มสตรองนั่นเองนะครับผม แต่ละนิวคลีโอไทด์ห่างกัน 3.4 อาร์มสตรอง หรือ สรุปง่ายๆสั้นๆนะครับ 1 รอบสายเกลียว มีเบสจำนวน 10 คู่เบสนั่นเองนะครับผม และนี่คือทั้งหมดของโครงสร้าง DNA นะครับ โอเคนะครับ คืนวันนี้ขอขอบคุณท่านที่ติดตามชม สวัสดีครับ
เฮ้ยออกไปดี
เป็นโมเดลที่ผม ให้ทำกับครูและป้าแมวมา